ห้ามบูชาระวังจะมีอาถรรพ์โบราณเตือนไว้เงินปากผีของไม่ดีจะเข้าตัวก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ของเงินปากผีนั้นเป็นเรื่องเล่าเกิดจากความหวาดกลัวของคนสมัยก่อนซึ่งสมัยก่อนนั้นมีเรื่องที่เหนือธรรมชาติซึ่งมักจะพบกับปรากฏการณ์ที่อยู่เหนือคำอธิบายมากมายถ้าไม่ใช่ผู้ที่มีวิชาอาคมจริงๆก็ไม่สามารถจะนำมาครอบครองได้เพราะเงินปากผีนั้นเป็นเรื่องที่หาคำอธิบายไม่ได้อาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ว่าการทำศพในสมัยโบราณมักจะนำศพไปฝังไว้ที่ป่าช้ากรณีถ้าไม่เผาซึ่งป่าช้านั้นเป็นแหล่งรวมของอาถรรพ์ต่างๆมากมายทั้งที่สามารถสัมผัสได้นั่นคือหลุมศพและซากศพคนตายและสัมผัสไม่ได้อย่างวิญญาณหรือปีศาจดังนั้นการที่จะนำเอาเงินปากผีมาทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อผสมสร้างเป็นเครื่องรางของขลังหรือนำไปเป็นของอาถรรพ์ที่ใช้ทำพิธีต่างๆแต่จะต้องมีการทำพิธีที่ถูกต้องเพราะถ้าทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือทำไม่เป็นแล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เพราะเจ้าของเงินปากผีหรือวิญญาณของผู้ตายอาจจะมาทวงคืนได้ และในเรื่องนี้ชาวฮินดูเองก็มีความเชื่อเช่นกันโดยจะเอาเงินและข้าวสารเล็กน้อยใส่ปากของศพด้านพวกสิงโพที่เป็นชาวป่าของพม่าเมื่อแต่งตัวศพเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเนื้อหมูเหล้าและข้าวเส้นสวงจากนั้นก็เอาเงินใส่ปากศพถ้าผู้ตายเป็นหัวหน้าจะเอาหินแก้วอันมีค่าใส่ไว้ใต้รักแร้ข้างละเม็ดแล้วจึงนำใส่โลงส่วนชาวจีนจะเอาอีแปะใส่ปากศพและเผากระดาษเงินกระดาษทองให้ด้วยด้านความเชื่อในสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีมาช้านานแม้แต่ชาติอื่นๆก็มีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยซึ่งข้อปฏิบัติจะแตกต่างกันออกไปซึ่งในสังคมไทยก็จะมีวิธีปฏิบัติก็คือจะนำเงินพดด้วงเงินเหรียญบาทหนึ่งหรือจะเป็นเหรียญสลึงสองสลึงไม่กำหนดมาห่อผ้าขาวผูกเชือกไว้หางยาวหย่อนลงในปากศพซึ่งจะมีคำอธิบายไว้หลายเหตุผลดังนี้ซึ่งเหตุผลแรกการนำเงินใส่ปากศพก็เพื่อให้ผู้ตายได้เอาทรัพย์ติดตัวไปใช้สอยในเมืองผีแต่มีข้อสงสัยว่าทำไมจึงใส่เงินในปากเพียงแค่1 บาทเท่านั้นเท่าที่สอบถามจากสัปเหร่อวัดให้ใช้เหรียญบาทเท่านั้นเนื่องจากมีความเชื่อว่าใช้1 บาทเพื่อซื้อทางในดินแดนแห่งโลกวิญญาณ แต่ความเชื่อของชาวจีนจะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้กับผู้ตายคราวละมากๆจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันระหว่างความเชื่อของคนไทยกับคนจีนนั่นเอง เหตุผลที่2เพื่อให้พิจารณาว่าบรรดาทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้แม้มากมายสักเพียงใดตายแล้วก็นำติดตัวไปไม่ได้เขาย่อมควักเอาจากปากสุดท้ายจะเอาไปได้ก็แต่กรรมที่ทำไว้ซึ่งย่อมติดตามไปคล้ายกับเงาตนและจะส่งผลให้ได้รับทุกข์หรือสุขก็ตามแต่กรรมที่ตนได้กระทำไว้เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาอย่าได้ลุ่มหลงกับทรัพย์สมบัติ เหตุผลที่3เพื่อให้เป็นค่าจ้างแก่สัปเหร่อที่จะนำศพไปเผาที่ต้องนำไปใส่ไว้ในปากเพื่อที่จะได้ค้นหาได้สะดวกเพราะถ้าเจ้าภาพบิดพริ้วสัญญาค่าจ้างภายหลังเงินใส่ปากศพก็กลายเป็นเงินค่าจ้างเนื่องจากสมัยก่อนเงินบาทมีค่ามากโดยตามความเชื่อของชาวกรีกโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่าผู้ที่ตายวิญญาณจะไปสู่เมืองผีซึ่งเมืองนี้อยู่ใต้เมืองมนุษย์ด้านทางทิศตะวันตกอันไกลแสนไกลจะมีแม่น้ำปันแดนความสว่างและความมืดชื่อว่าแม่น้ำสติกะแปลว่าดำมืดวิญญาณของผู้ตายไปสู่เมืองผีได้ก็ต้องข้ามแม่น้ำนี้มีมนุษย์ชื่อว่าการณหรือการณะมีรูปร่างเป็นคนแก่ผมหยิกดำหนวดเครารุงรังแจวเรือรับส่งวิญญาณข้ามฟากโดยคิดค่าจ้างรับส่งวิญญาณแต่อย่างไรก็ดีความเชื่อเรื่องเงินปากผีในปัจจุบันอาจจะยังมีอยู่ในท้องถิ่นที่ยังคงรักษาความเชื่อนี้เอาไว้แต่ในเมืองหลวงที่มีความเจริญสิ่งเหล่านี้ได้สูญสิ้นไปจากคนในสังคมเมืองหมดแล้วเพราะฉะนั้นการกระทำความดีเสาะแสวงหาทรัพย์ภายในคือการทำบุญเจริญสมาธิรักษาศีลจึงเป็นการแสวงหาทรัพย์ที่ถูกต้องที่สุดเพราะเป็นทรัพย์ที่สามารถนำติดตัวไปได้ทุกภพทุกชาติไม่มีใครสามารถแย่งชิงนำไปได้แต่ก็ไม่ควรนำเงินปากผีมาเล่นเพราะเป็นสิ่งที่มีอาถรรพ์ที่เรามองไม่เห็นถ้าทำไม่ดีของไม่ดีเหล่านั้นก็จะเข้าตัว ในยุคที่ความเชื่อไม่ค่อยมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยมากมายเหมือนเมื่อก่อนพิธีกรรมต่างๆที่คนโบราณเคยถือปฏิบัติกันมาก็ดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับกาลเวลาทุกวันทุกวัน ด้วยความคิดของคนที่เปลี่ยนไปและเห็นว่าพิธีกรรมเดิมๆที่เคยทำกันมานั้นแสนจะยุ่งยากมากความเสียเหลือเกินและพิธีกรรมเกี่ยวกับการทำศพก็คงเป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าสมัยนี้เวลามีคนตายเมื่อไรวัดก็ดูเหมือนจะเป็นสถานที่รับหน้าที่ทำศพไปอย่างไม่ต้องสงสัย แต่อย่าได้เอาไปเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเชียวนะ เพราะสำหรับคนโบราณแล้ว กว่าจะถึงขั้นตอนการเผาศพหรือฝังศพได้ ก็ต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ขั้นตอนของการทำศพในสมัยก่อนจะต้องทำอะไรบ้างก่อนหลัง คงไม่ขอพูดถึงดีกว่า เพราะมันคงยาวไปหลายตอนเลยทีเดียว เอาเป็นว่าครั้งนี้ขอหยิบยกเรื่องเกี่ยวกับการทำศพของคนสมัยก่อนที่ไม่มีให้เห็นแล้วในสมัยนี้มาเล่าให้เด็กสมัยใหม่ฟัง ว่าแล้วก็มาดูกันว่าพิธีกรรมการทำศพที่เลือนหายไปแล้วมีอะไรบ้าง 1. เงินปากผี สมัยก่อนคนโบราณจะนำเงินพดด้วงผูกเชือกใส่ไว้ในปากศพด้วยความเชื่ออยู่3อย่าง คือ 1. เป็นปริศนาธรรมว่าคนตายไปแล้วแม้แต่เงินทองก็เอาไปไม่ได้ 2. คือเป็นค่าจ้างให้กับสัปเหร่อเพราะเจ้าภาพต้องวุ่นวายอยู่กับการต้อนรับแขกไม่มีเวลาเอามาให้สัปเหร่อโดยตรงเลยเอาเงินค่าจ้างใส่ปากศพไว้ให้สัปเหร่อล้วงเอาไปนั่นแหละ 3. เป็นค่าจ้างสำหรับผู้นำดวงวิญญาณของคนตายไปสู่โลกของวิญญาณ 2. หมากปากผี คนโบราณจะตำหมากใส่ปากศพเพื่อเป็นปริศนาธรรมว่านอกจากคนตายจะเอาทรัพย์สินไปไม่ได้แล้วแม้แต่หมากที่คนโบราณชอบเคี้ยวกันทุกวันพอตายไปต่อให้ป้อนให้ก็ไม่สามารถเคี้ยวได้อีกต่อไปเหมือนกัน 3. อาบน้ำศพ คำว่าอาบน้ำศพของคนโบราณคือการอาบน้ำทั้งตัวโดยจะต้มน้ำแล้วใส่สมุนไพรต่างๆลงไปจากนั้นก็รอให้น้ำอุ่นค่อยเอามาอาบให้ศพแล้วค่อยอาบด้วยน้ำเย็นอีกครั้งก่อนฟอกด้วยขมิ้นชันเป็นอันเสร็จพิธีส่วนพิธีรดน้ำที่มือศพที่หลายคนเรียกกันว่าอาบน้ำศพในสมัยนี้ต้องเรียกว่ารดน้ำศพถึงจะถูก 4. ประตูป่าก็คือประตูที่ทำเพื่อเอาศพออกโดยเฉพาะซึ่งสมัยก่อนคนโบราณจะรื้อฝาบ้านแล้วเอากิ่งไม้มาปักไว้แล้วรวบเป็นซุ้มแล้วค่อยนำศพออกจากบ้านโดยเอาปลายเท้าศพออกก่อนเพื่อไม่ให้ศพเห็นบ้านได้ซึ่งพอเอาศพออกไปแล้วเขาก็จะรื้อประตูป่าทิ้งทันทีแล้วปิดฝาบ้านที่ทำทันทีเพราะเชื่อว่าวิญญาณคนตายจะหาทางเข้าบ้านไม่ได้นั่นเองแต่สมัยนี้จะให้ทุบกำแพงบ้านที่ทำเป็นปูนก็กระไรอยู่ 5. บันไดผี นอกจากศพจะออกทางประตูไม่ได้แล้วยังลงบันไดเดียวกับคนเป็นไม่ได้ด้วยดังนั้นเมื่อเอาศพออกจากบ้านแล้วต้องทำบันไดชั่วคราวไว้สำหรับขนศพลงพอขนศพลงปุ๊บก็รื้อบันไดออกทันทีด้วยความเชื่อเดียวกันว่าจะทำให้วิญญาณกลับบ้านไม่ได้ให้ไปอยู่ในโลกของวิญญาณไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานห่วงอะไรทางโลกคนเป็นอีก 6. บอกทางวิญญาณ เป็นพิธีที่ทำขณะขนศพไปวัด โดยญาติจะบอกทางกับศพไปตลอดทาง ว่าเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวขวาแล้วนะ เพื่อให้วิญญาณตามศพไปด้วย พิธีนี้ยังเห็นทำกันอยู่บ้าง แถบภาคอีสาน 7. ซัดข้าวสารปัดเสนียดจันไร คนโบราณตอนเอาศพออกจากบ้าน ถือว่าต้องปัดความอัปมงคลออกจากบ้าน ด้วยการซัดข้าวสารพร้อมคาถาเพื่อให้ความอัปมงคลจากไปพร้อมกับศพ 8. โปรยข้าวสารตอก ขณะเคลื่อนศพไปวัด คนโบราณจะโปรยข้าวสารตอกเป็นปริศนาธรรมให้กับคนเป็นว่าคนเราตายแล้วไม่ฟื้น ก็เหมือนข้าวตอกที่โปรยลงดินแล้วไม่งอกขึ้นนั่นเอง 9. จุดเทียนขี้ผึ้ง แต่ก่อนพอคนตายแล้วยังไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่าตายจริงหรือเปล่า ดังนั้นคนโบราณจะใช้การจุดเทียนขี้ผึ้งแล้วรอจนกว่าเทียนดับ ถ้าเทียนดับแล้วไม่ฟื้น ก็แสดงว่าคนตายแน่แล้ว ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว 10. หวีผมแล้วหวีหัก เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าที่ไหนยังทำอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นสมัยก่อน เขาจะหวีผมให้ศพ โดยหวี3ครั้ง หวีไปข้างหน้าซีกหนึ่ง ข้างหลังซีกหนึ่ง สำหรับคนเป็นและตาย เสร็จแล้วจะหักหวี อันนี้เป็นปริศนาธรรมอีกว่า หวีดีๆ พอถูกหักก็ใช้การไม่ได้อีก เหมือนชีวิตคนนั่นแหละ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ